สวัสดีครับผมผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง พากันมาเก็บมะกอกจ้ะสาวติ๊กเก็บมะกอก เพื่อที่จะเอาไปกระบี่
ฝากน้องอิ๋ว
ฝากน้องอิ๋ว สาวติ๊กสีไปกระบี่เด้อจ้า ไปเก็บเห็ด ตามคำเรียกร้องของพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นนะ <laughs> บ่จักซะว่าเจ้าของหั่นละอยากไป กินฮอดเห็ดเลยเห็นน้องอิ๋วเก็บเลยอยากไปเก็บเห็ดแล้ว
น้องอิ๋ว
สติ๊กจะไปสิเตรียมของไปกระบี่จ้า อันดับแรกก็คือสิมาเก็บบักกอกนี่ละมันยังดิบอยู่เด้อจ้าแต่มันก็แก่เต็มที่ละ มือก่อนสติ๊กเอาไปบ่มเลยใส่ตำมะหุงได้แล้วจ้ะ ก็เลยว่าจะเอาไป เพราะว่ากระบี่อยากหากินยากเนาะ
หากินยาก
หากินยากหรือแทบสิบ่มีเลยจ้ะมะกอกนี่ก็เลยมะกอก ก็เอิ้นมะกอกนาได้เนาะ
มะกอกนา
มะกอกนาเอาไปใส่ตำมะหุงเอาไปใส่ต้มปลาต้มเป็ดต้มไก่ก็ว่าไป นี่จ้ะต้นมะกอก นี่ มาซอยเอา ต้นนี้แซ่บจ้ะต้นนี้ บ่มจักสองสามมือมันก็เริ่มนิ่มๆกะใส่ตำมะหุงได้ เดี๋ยวสติ๊กไปซอยเบาเคนเก็บมะกอกมันเด้อจ้ะได้หนึ่งอย่างและของฝากเดี๋ยวเราจะได้อย่างอีกเดี๋ยวค่อย มาลุ้นกันจ้า มาขุดมันต่อจ้ะบัดนี้ มะกอก ได้ครึ่งตะกร้าแล้ว ขุดมัน มันญี่ปุ่นมันเทศญี่ปุ่น อันนี้สีเหลืองด้วยจ้ะ
สีเหลือง
มันมีชื่อของมันอยู่
มันมีสีม่วงสีเหลืองเนาะ
แม่นมือมือหาที่เราขุดล่าสุดพี่น้องก็มันแม่นมันเทศญี่ปุ่นหรือบอกมันคือบอกเป็นสีม่วงเพิ่นว่า
<laughs> มันมีสองสี
มันมีสองสีจ้า
นี่แซ่บ
อืม
นี่เด็กหัวใหญ่อยู่
ใส่คู่เลย ผมไว้แบบนี้ กับโบแม่นหัวเง่ามันด้วยจ้ะมันสิบ่ใหญ่ มันเป็นติ่ง
มันเป็น เป็นติ่ง
เลื่อยตามติ่งมันตามเครือมันน่ะนะพี่น้อง
อันนี้ติ่งน้อย
เง่ามันหัน
เก็บไว้ก่อนนะ
บอกเคนสติ๊กเอาจริงๆก็บ่ได้ปลูกดอกจ้ะ ของปีที่แล้วพูน แต่ว่ามันก็ลงเรืออยู่มันก็เลยแตกใหม่
โยนไว้
โยนไว้นำบนนี้ปีหนึ่งบ่ได้ปลูก
แล้วข้าวนู่นแหละ ทำนาเสร็จนู่นแหละพี่น้อง
คอยยกลง
ยกร่องปลูกเรามีพันธุ์อยู่เนาะ
แม่นี่แหละเอา เอาพันธุ์ที่เฮา
พันธุ์จากนี่แหละ
ขุดอยู่นี่ล่ะมันบ่ได้เหี่ยวเด้อจ้ะนี่ ขุดแล้วค่อยฝังไว้อีกใส่หัวน้อยหัวใหญ่สันได้นี่ไปทางพุ่นบ่เคนพุ่น
ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะนี่
ดึงเลย เอ้ยมันมีอีกข้างล่างอีกบ่ฮะดิ ขุดลงไปอีก หรือบ่แม่น นี่เวลามันข้างแบบนี้ค่ะเดี๋ยวมันก็แตกยอดขึ้นมาอีก
บ่แม่น
บ่แม่นนะ
บ่แม่น
เออบ่แม่นนะฝังไว้เอาเครือมันมาฝังไว้จ้า นี่แหละ ระวังอ้าหน้าโอ้มันขาดคำ
ว้าย เราคิดเล็กแต่ตัวนี้เด้
มาใส่ติ่งน้อยนี่
นั่นแหละ
อย่ามันซับเลย ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่เยอะ
โอ้ใหญ่แล้วเอาซะเลย
เหยียบแต่ปลายเพิ่นมาเป็นหยัง นี่
น้อยนึง
นี่เล็งแต่ตัวนี้
นี่ สองอันผู้บอกเบิ่งจากดินเล่า
ใช่
ๆนี่จ้ะ ใหญ่เลย
ชึบ
เออขึ้นมาละ เดี๋ยวกันพาพี่น้องไปขุดสีม่วงมันนี่ อันนี้สีส้ม
หัวใหญ่จริง
หัวใหญ่ปะ ไปปั้นลูกกิน แต่ว่าถ้าเลาะคุดนี่ก็ ยังบืดได้นี่เนาะ
ใช่
พี่น้องก็เกี่ยวเข่าจังคุดว่าสัน
มันมันแซ่บแล้ว
เออ มันหนาหนาว แต่ว่ามันเทศอันนี้ค่ะคุดได้ทุ่งยามด้วยจ้ะ
จ้ะ
อายุมันอุ้ยหน่อย
นี่
หัวบักใหญ่ พุ่นนะ ขอแค่ว่าเพื่อนมีอายุครบสองเดือนขึ้นไป
ใช่
ห้ามเกินสามเดือนถ้าเกินนั่นแมงกินมันสีขมบ่แซ่บนี่จ้ะ
อืมหน่วยนี่
บักใหญ่เนาะ
ไอ้ดิ
ไปเอ็ดขนมหวาน
เห็นเต่ากันมีอยู่ติดมา
บอกนี่เออมีมีมีดินยังเล่าอยู่เลย
นี่
คุดคุดคุด นี่ก็ย่านยังมีนี่นี่นี่
อันนี้
ดินเล่าเล่านี่ แต่ว่าสีน้อยสีใหญ่นั่นน่ะอันนี้ก็มีติ่งอีกอันนึงเนี่ยบอกแค่นี้นี่
อันนี้
นั่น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 เกือบไปแล้ว
สองหัวสองหัว นี่มาดิหัวนึง
นั่นแหละนั่นแหละหัวนี่เดี๋ยวไปทางไหน
นี่ดิ อ่ะ
เกี่ยวเขาแล้วค่อยเอาลงอีก ยกล่องลงเลย
นะ นี่
ปลูกขายให้พี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้รอบเมื่อกี้พี่น้องสั่งหลายหลาย
บ่ทัน
ยังไม่ได้ขายจ้ารอบนี้
มัน มันบ่หลาย
พอจะได้กิน
เดี๋ยว ทำนาเสร็จก่อนไปขายแน่นอน ไปทางไหนนี่อืม
อืมเต็มเลยอยู่นี่ดิ จิ้มมือ โอ้แต่บ่อนเดียวก็ได้เป็นคุเป็นถังเลย
นี่ก็เทงเจอ
ยังบูเบิร์ตติดดินลาวๆนี่แม่เนี่ย
นี่เห็นไหม นี่ นี่
มือก่อนนะคุดมุมนี่จ้ะนี่ นี่ ก็ได้บักหลายนึง ถ้าเลาะลงมาอีกแถวแถวนี้ก็ยังนี่แถวบกเคนเหยียบนี่กะ
เป็นพวงไปเลยได้แต่
<laughs> นะ ยังบ่ฮอดสีม่วงเลยยังอยู่สีส้มอยู่
เครือเดียวด้วยนี่
แม่น
เห็นดิ
ยังอยู่เลย
เนี่ย
น่ะ เป็นพวงอยู่นี่
เห็นดินับหนึ่งสองสามสี่
ก็บ่ได้เหี่ยวแน่นอนบอกเคน
บ่จ้ะ
หลังจากที่เฮาคุดมือก่อนเฮาฮือออกนั่นดิมันก็บ่ได้เหี่ยวจ้ะยังอยู่สภาพเดิมอยู่เลย
แม่น เราบ่ได้แบบ ลื้อแบบเครือเพิ่นขึ้นมาเลย
เอาลองเสียมเซาะๆมันดูมีบ่แถวนี้
เราเจาะเอาแต่หมดละ
น่ะ ไปไปเบิ่งสีม่วงเอาสีม่วงบัดนี้
หมดละ
อันนี้จะเป็นสีม่วงเด้อจ้ะเดี๋ยวดินเพิ่นสิปูดๆขึ้นมา
เดี๋ยวก่อน อยู่ทางไหน
น้อยใหญ่ส่ำใด
โอ้โหอยู่นี่
เอาจริงๆว่าเพียงสติ๊ก ปีที่แล้วหัดขุดเอาหัวเพิ่นแล้วก็ฝังไว้คือเก่า ด้ามยอดสองยอดบัดนี้มันแตกขึ้นมาเต็มเลย
ไว้เอาพัน
ให้เอาพัน ปีที่แล้วหันตรงที่ว่าว่าเขาขุดแล้วหันสต๊อกเอาไปปลูกเนาะ พี่น้องหลายคนก็สิเห็นอยู่ดอกว่าสต๊อกขุดได้บักหลายนึง
นี่ดิ
นี่ อันนี้สีม่วง
แต่เราถ้ามันไปลงดินตรงนั้นน่ะ
มีบ่
คือคือสิหัวนั่นกว่า อันนี้ดินมันแน่น
ข้างบ้านจะนี่เด้ นี่เด้นะ
ดินมันแน่นนะ
ข้างบ้านนี่แหละ มันมีอยู่ยอดสองยอดนี่แหละแถวนี่ค่ะ บัดนี้นะหนาฝนมาแล้วแตกเต็มเลย เอาเปิดหาอีกก่อนจ้ะนี่จุ่มนี่ นี่จ้ะสิ่งที่จะได้ไปปลาจ่อมกระติกตักใส่ถุงเอาไปแช่ฟิตแล้วจ้ะแข็งปุ๊ก นิดนึง สามคืนสติ๊กเอาไปแช่เย็นแช่ฟิตแล้วจ้ะ สิเอาแต่ว่าสิเอาไปแปลงพุ่น มีแต่ปลาจ่อมยังบ่ได้แปลงจ้ะนี่เด้ที่สิเอาไป มะเขือขื่นมะเขือเหลือง อยู่พุ่นค่ะมันอยากหายากจักหน่อยแต่พวกที่เหลือหันอยู่พุ่นก็มีจ้ะ แล้วก็ปูดองนี่ปูดองแต่สติ๊กดองแบบซุกเด้อพี่น้องพี่น้องสิเบิ่งเห็นมันโตสมๆสติ๊กเอาไป ลวก สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละจ้ะ แล้วก็เอามาดอง ใส่กระเทียมใส่น้ำปลา บ่ได้บ่ได้ต้มน้ำเกลือเด้อจ้ะดองแบบน้ำปลาล้วนๆเลยตัดด้วย ตัดด้วยน้ำกระเทียมดองกับน้ำปลาใช้น้ำปลาสองขวดน้ำกระเทียมดองประมาณบ่ถึงครึ่งขวดจ้ะนี่กระปุกนี่ แล้วก็ใส่ผงชูรสเพื่อความนัวนิดนึงจ้ะเอาไปตำส้มตำกับน้องอิ๋ว แล้วก็ปลาแห้งปลาที่ลงรี่ลงตุ่งเฮาอะไรปลาดุกปลาข้อปลาต่างๆนี่จ้ะ ปลาแห้งสิเอาไปนำ เอาไว้ไปอันนี้ ไปทอดไปหยังกิน ระหว่างนี้สาวติ๊กกะโอ้ย <laughs> บอกเคนเอา
ทำเสียงมาให้
เอาเคนทำเสียไปจิ้มเฮ็ดให้ลงอักขระพร้อมเป็นนะเบิกนิยายหลายมันเป็นแบบนั้นล่ะโอ้ ยลงอักขระ
ครับ
ไอ้หยังไอ้นี่
เอาไว้กัน
แดงๆนี่บอก
กันหลง
<laughs> สักยันให้พร้อม
ครับเดี๋ยวนี้พร้อม
ขังแน่นอนพี่น้องขังลืมเลย
สั่งสั่งเลย
ห <laughs> มานหมานก็บอกเขียนคำว่าหมานหมานให้แน่ใช่ไหมให้เจอเห็ดหลายๆลงไปเก็บเห็ดโดยเฉพาะจ้ะไปซอยน้องอิ๋วนี่วันพระสิถึงนี่เห็ดออกหลายนี่
หมาหมา หมาหมา
เอาเด็กก็จะเดินทางช่วงเที่ยงเที่ยงของมื้อนี้เนาะก็สิฮอดกระบี่มื้ออื่นก็ช่วงเที่ยงเที่ยงจ้ะแต่ถ้าในทางมีอย่างถ่ายสติ๊กก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆย้ำไปคนเดียวรอบนี้เด้อจ้ะก็สิเงาเงาๆนี่อยู่เฮือนกับลูกหันอย่าดื้อได้เด้อ
อืม เฝ้าเหือน เฝ้าข้าว
เหมือนไอ้เล็กเลย
นะเล็กๆนะ
<laughs> มีหน้าที่เฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้านเหมือนเล็กเลยนะอืมช่วยกัน
เออ เออ เออเอาเดี๋ยวสติ๊กจะสิไปอาบน้ำจัดกระโปรงกระเป๋า
มันต้อง
แล้วค่อยมาเบิ่งอีกทีนะเพราะสติ๊กสั่งพวกข้าวปุ้งข้าวปุ้นอีกไปฝากลูกอีก
แมน แมนใช่ยังหลายอย่างอยู่
แม่นจ้ะไปทั้งทีต้องเอาไปให้ลูก
ให้
กินให้คุ้ม
แมน
มาพี่น้องมาเบิ่งของกินที่เราได้ ก่อนหน้าสติ๊กเคยบอกแล้วเนาะมีปลาจ่อมปลาจ่อมยังอยู่ในความเย็นจ้ะเดี๋ยวค่อยเอาออกมาใส่กระปุก
ปูเค็มถุงปักใหญ่
เอาใส่ถุงไปด้วยใส่กระปุกมันเกะกะ
ใช่ใช่
แล้วก็
ปลาแห้ง
<laughs> กับมะเขือคืน
มะเขือคืนเอาไว้แปลงปลาจ่อม
ข้าวเม่า
ข้าวเม่า นี่เราไปปรุงอยู่ใต้
แม่นเอาไปใส่เครื่องอยู่ใต้
ไข่ข้าว
ไข่ข้าวหนึ่งแผง
ของโปรดน้องอิ๋ว อิ๋วมาบ้านยามใดก็ต้องซื้อเมือแล้วก็เอาไปฝากมะกอกแก้ว
มะกอกดิบเอาไปบ่มเอา
แล้วก็มัน
แล้วก็มันแก้ว
เจียว
แล้วค่อยหาถุงใส่
แล้วก็ จะมี ขนมจีนนี่ข้าวปุ้นบ้านเฮาแล้วก็น้ำน้ำน้ำปลาเด็กบ้านเฮาสูตรบ้านเฮามันแซ่บ
แม่นจ้ะ
เอาไป ให้สติ๊กเอาไปฝาก
ไปสั่งไว้แล้วเนาะอีกจังหน่อยค่อยไปเอา
สั่งไว้แล้ว ใช
ข้าวปุ้น่บีบสดไปถึงก็ยังคือเก่าเส้นยังเหนียวนุ่มคือเก่า
นี่
แล้วก็น้ำต้มปลาแดกสูตรบ้านเฮาจ้ะให้เพิ่นใส่ขวดให้
ใช่
เอาไปแช่เย็นเอาไว้อุ่นกิน ต้มได้ก็คือบ่คือสูตรเพิ่นพี่น้องเอ้ยแซ่บกว่ากัน
<laughs>
นะพี่น้องบัดนี้ ได้ของฝากของต้อนซ้ำนี่แหละจ้ะ
นี่
อืมข้าวกะเพิ่งน้องอิ๋วเพิ่งเอาไปเนาะ
นี่
ถ้าอีกทีก็รอข้าวใหม่
เราเข้าใหม่เนอะเข้าใหม่เราเข้าใหม่
รอ จังได้ดูขึ้นมาขึ้นบ้านใหม่ค่อยเอาข้าวใหม่ไปกินทีเดียว
ใช่ใช่เราเข้าใหม่ แต่ที่จะไป จักมือกะเราเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
ต้องเบิ่งอีกทีจะว่าเฮ็ดสิออกหน่อยออกหลายส่ำใดถ้าบ่น่าสติ๊กก็มาเพราะว่าต้องได้เกี่ยวข้าว
เราเบิ่งอีกเทื่อนึง ถ้า แม่น
แต่ถ้ามัน
ถ้าถ้าทางเก็บแล้วพี่น้องบ่เบิ่งก็มา
เออบอกไว้ตรงนี้ก่อน
เบิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวคีกับสาวติ๊กกับน้องอิ๋วนำแม่นขึ้นฮอดขึ้นฮอดเนาะแต่นี่แหละมันบ่าวเคนไปนำบ่ได้ก็คือต้องให้สาวติ๊กไปคนเดียวก็คือ
พี่น้องก็เรียกร้องนำแหละว่าสติ๊กไปเก็บเฮ็ดให้เบิ่งแน่
มีลูกๆอยู่ทางใต้กับบ่เป็นอย่างบางทีก็ต้องดูแลทางบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องเฮือนเรื่องน้องอันดาเนาะก็ต้อง
น้องอันดาก็ยังเปิดเทอมพอดี
ใช่เปิดเทอมพอดีแต่บางพื้นที่เพื่อหาก็ปิดเราอันดาเปิดพอดีก็เลยมาได้ไปนำ
<laughs> น้องอันดาปิดก่อนหมู่
ใช่ตามปิดช่วงๆนี้ก็อาจจะได้ไปนะแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะ
อืม จ้า
อืมอีก สักสิบมื้อสิบห้ามื้อช่วงนี้ก็ต้อง
ประมาณนี้แหละ
เบิ่งหนังคนเดียวกินข้าวคนเดียว
<laughs> เอ
<laughs> ไปตลาดคนเดียวซะก่อน
อ เออไปซะก่อนแล้ว เอามาไอ้เล็กเห่ายัง
อืม
อ่ะลาพี่น้องก่อนจ้ะ
ครับผมนะครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า